ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่เกมเมอร์ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมากับผมโอบีอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เปลี่ยนไปครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อังกฤษนะครับผมเมืองแมนเชสเตอร์ครับผม ก็นี่นะอยู่ในโรงแรมครับผม ก็นอกหน้าต่างนี้ก็เป็นสวนของเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะคือวันนี้เนี่ยผมเพิ่งไปเที่ยวสนามโอลด์แทฟฟอร์ดมาครับผม ก็กลับไปเดี๋ยวมีคลิปแน่นอนครับผมพาทัวร์สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะของเชลซีก็มีครับผมอาร์เซนอลก็เดี๋ยวไอ้วันพรุ่งนี้ก็มั้งแล้วผมเนี่ยก็จะกลับภายใน สองสาม วันที่จะถึงเนี่ยครับผมคือผมกลับวันที่ ยี่สิบ ของของอังกฤษ แล้วก็น่าจะถึงไทยประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนั้นนะครับผมก็กลับไปทำคลิปทำ channel ต่อแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดโปรโมชั่นแลกเชลรับของรางวัลฟรีครับผมถูกต้องแล้วครับผมคือไอ้โปรโมชั่นล่าสุดผมไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่าผมอยู่ที่อเมริกาแล้วมันแล้วมันคืออัดไม่ได้ใช่ไหมแต่มาวันนี้เนี่ยผมผมก็รู้รู้ว่ามันสามารถอัดฟีฟ่าในมือถือได้ใช่ไหมเพราะว่าผมก็เลยโหลดมาจริงโหลดมานานแล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นครับผมแต่มันก็สามารถอัดได้ไอ้โปรโมชั่นเนี่ยเพิ่งมาออกวันนี้วันนี้เลยนะครับผมผมก็เลยอยากตัดต่อมาเลยตอนนี้เลยแล้วกันลองดูนะครับผมก็เดี๋ยวรีบอัดรีบเปิดกันเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าคลิปยาวเนี่ยมันไฟล์มันก็ใหญ่ใช่ไหมพอใหญ่เนี่ยเน็ตที่เนี่ยแม่งอัพโหลดกากมากครับผมคืออัพโหลดเนี่ยโอเคอย่าพูดเยอะเดี๋ยวดีกว่ารีบรีบอัดกันเลยดีกว่าครับผมแหมหนวดเขาแม่ง <laughs> ลุงลังนะครับผมยังกับไปเข้าเขาชนไก่มานะฮะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับผม <laughs> แม่งเอ้ย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA ในมือถือแล้วนะครับผมในหน้าจอ iPhone นะฮะก็ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมเนี่ยได้อัด FIFA ผ่านไอ iPhone เนี่ยมามา จัดกันเลยครับผมก็จะเห็น pass ขั้นสองอะไรก็เอาเลยครับผมถ้าดาว pass แรกได้ก็ก็เข้ามาเลยครับผมเข้ามาแฮ็ก ไอ ดี กูเลยนะฮะ <laughs> โอเคมา P L M E S O B โอเคครับผมมา มันจะนานหน่อยนะครับผมคือว่าเน็ตที่เนี่ยมันกากครับผมผมต้องบอกก่อนนะฮะรอมันโหลดแป๊บนึงฮะ แค่เข้า ไอ ดี P M L M E S O B นะฮะมึงจะโหลดอะไรกันนักกันหนาครับผมฮะมึงจะโหลดอะไรกันนักกันหนาเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะฮะ <coughs> มา <sighs> ก็รอมันโหลดไปก่อนนะครับผมมา ทำไมมันโหลดนานจังวะบ้าเอ้ยอ่ะเอาที่มึงสบายใจเลยเอาที่มึงสบายใจเลยบ้าเอ้ยมาเสร็จแล้วมั้งมั้งอ้าวยังไม่เสร็จ เอาเลยเอาเต็มที่อ่ะเสร็จแล้วนะโอเคนะมาโอเคครับผมผมก็เข้าไปแลกเชลรับของรางวัลฟรีในเว็บเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไอเทมกันต่อนะครับผมโอเคมาสัมภาระอ๋อนี่ครับผมไอเทมสองชิ้นบนนะสองชิ้นบนคือผมเอาเอาเมาส์คลิกไม่ได้ใช่ไหมผมก็บอกสองชิ้นบนแล้วกันมารับของรางวัลกันเลยดีกว่าไม่ต้องรับหมดนะฮะเดี๋ยวของมันจะมึนๆงงๆนะฮะมาแล้วก็อันนี้ใช่ไหม ไม่มันโทรศัพท์มันเหมือนจะดับเลยวะ มาแล้วก็มาเปิดของกันต่อครับผม ตื่นเต้นเว้ย นี่เป็นครั้งแรกนะผมที่ผมใช้มือถือเนี่ยเปิดเปิด item นะฮะ เออ อันไหน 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 อันนี้ใช่ไหมครับผม อันที่อยู่ตรงกลางนะครับผม best สิบค่าปีสองใบ คือ top สิบเนี่ย top สิบของไอ้นักเตะสิบสี่ทีเนี่ยแม่งเกิน สิบ เอ็ม เกือบทุกตัวครับผม มาใช้ใช้โอเค โอ้โห น่าจะอลังการเหมือนกันนะครับผม ทำเป็นเล่นไปนะ มา ได้โปรละ กูมาเปิดที่อเมริกาแล้วนะเว้ย กูมาเปิดที่อเมริกาแล้วนะเว้ย ถ้ามันจะซวยอีกก็ให้มันรู้ไปนะฮะ แต่จริงๆแม่งไม่เกี่ยวหรอก คนมันจะซวยนะฮะ อยู่ตอนไหนไหนอยู่บราซิล อยู่ สเปนมึงก็ซวยอยู่ดีนะครับผม มา มา ใบแรกเปิดชิวๆครับผม ไม่ซีเรียสนะฮะ มา หนึ่ง สอง สามลุย ฮึบ ฮึบโอ้โห สิบสอง ล้านครับผม มานูเอล นอยเออร์นะฮะ ก็ยังดีครับผม คือผมก็ดูลำดับไม่ได้ว่าไอ้นอยเออร์เนี่ยมันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะฮะ คือซัวเรสเนี่ยผมเปิดล่าสุดมันอยู่ประมาณ หกสิบ กว่า M นะฮะ คือถ้าเราได้นอยเออร์มา สิบสอง เอ็ม เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนกูกดอัดยังวันเนี้ย อัดแล้วครับผม แล้วไปนะฮะ แม่งมีตั้งหลายรอบนะผมทำคลิปฟีฟ่าลืมกดอัดเนี่ย โอเค ใบที่สองครับผม ใบที่สอง ขอสัก สามสิบ เอ็ม ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลยกำลังลีเลยนะครับผม มา ได้โปรดละ มา หนึ่ง สอง ซ้ำไปได้โปรดได้โปรดโอ้ย
What is this? What what is this?
เยี่ยม จริงๆมันไม่ใช่การ์ด สิบสี่ ทีครับผม จริงๆมันคือการ์ดค้าปีนี่หว่า แต่ สิบสี่ ทีเนี่ยมันมาหลอกผมนะผม มันมาอยู่ข้างหน้านะทำให้ผมคิดว่ามันคือการ์ด สิบสี่ ที งั้นเมื่อกี้ที่ได้นอยเออร์เนี่ยคือเราโคตรโชคดีแล้วนะครับผม แม่งเอ้ยตัวที่สองมา goalkeeper ลำดับสอง คาซิยาครับผม พี่คาซิยา พี่อีเคนะฮะ แสนเก้าครับผม แสนเก้าเท่านั้น โอเค ก็ยังดีครับผม คลิปนี้ก็ถึง สิบ ล้านนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมไปแลกเชลรับของรางวัลฟรีด้วยแล้วกันนะครับผม แต่อย่าคาดหวังนะคะคิดซะว่ามันเป็นของฟรีที่แถมมากับโปรโมชั่นเติมเงินตามนั้นนะฮะ ก็อีก สองสาม วันผมก็กลับแล้วจะได้ไปทำโค้งทำคลิปทำงานทำนู่นทำนี่กันต่อนะฮะ แล้วมาเที่ยวที่นี่เนี่ยผมก็อัดคลิปไปเยอะแยะเลยนะครับผม อัดคลิปท่องเที่ยวมีชั้นสนามเชลซีแมนยูแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ยผมก็จะไปสนามอาร์เซนอลนะครับผม ถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวผมก็จะตัดต่อมาให้ได้ดูแน่นอนนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับคนที่ถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปละเจอกันครับผม ถือว่าไม่เจ๊งไหมไม่เจ๊งแหละ โอเค ไปละ บ๊ายบาย